สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดเวฬุวัน
ครับสวัสดีครับผมนายปรีชาวุฒิเกษตรสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเวฬุวันตำบลวังสับปะรดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง วันนี้โรงเรียนวัดเวฬุวันมีสิ่งดีๆที่จะนำเสนอท่านในเรื่องของหลักสูตรการจัดการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในหลักสูตรเพิ่มเติมกิจกรรมโครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งโครงการเหล่านี้ได้บูรณาการกับการจัดการศึกษารูปแบบ Active Learning ซึ่งแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่นำเสนอนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะทำให้นักเรียนนั้นได้สร้างโครงการหรือกิจกรรมต่างๆซึ่งใช้ในการประกอบสัมมาชีพในอนาคตได้แหล่งเรียนรู้เหล่านี้เราจะได้นำเสนอท่านในลำดับต่อไป ครับวันนี้เรามาดูแหล่งเรียนรู้ที่หนึ่งของโรงเรียนวัดเวฬุวันซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จัดในหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เกิดจากผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน จากต้นหม่อนซึ่งเราสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากหม่อน ในฐานนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราครูจากโรงเรียนวัดเวฬุวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ ดิฉันนางสาวดุษฎีชัยสวัสดิ์
ค่ะดิฉันนางสาวสิริพรพลนาค่ะสำหรับกิจกรรมที่เราได้จัดการเรียนการสอนนะคะเป็นการบูรณาการระหว่างวิชาการงานอาชีพภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาและภาษาอังกฤษค่ะอยากรู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไรเชิญมาดูกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือน้ำมันเบอรี่จุย และส่วนผสมหลักนะคะก็คือ mulberry honey passion fruit lemon sugar and water.
ครับวันนี้นะครับโรงเรียนวัดเวฬุวัน นำเสนอกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกิจกรรมสาระการรู้เพิ่มเติมฐานเรียนรู้ที่สองโรงเรียนแคคตัสของโรงเรียนวัดเวฬุวันครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนวัดเวฬุวัน วันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักแหล่งเรียนรู้โรงเรียนวัดเวฬุวันของพวกเรานั่นคือ เรือนแคคตัสโรงเรียนวัดเวฬุวัน
โรงเรือนแคคตัสของพวกเราเป็นแหล่งเรียนรู้ ในวิชาการงานอาชีพ และอาชีพ และเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนักธุรกิจน้อย มีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยเรียนรู้ ในเรื่องวิธีการปลูก การผลิตแคคตัสให้สวยงาม รวมไปถึงการดูแลรักษาและการจัดจำหน่าย ให้กับผู้ที่สนใจและชื่นชอบ โดยเราสามารถนำความรู้ที่ได้ประกอบอาชีพ ในอนาคต ได้อีกด้วยค่ะ
ครับวันนี้โรงเรียนวัดเวฬุวันนำเสนอแหล่งเรียนรู้ที่สามของโรงเรียนวัดเวฬุวัน แหล่งเรียนรู้ผักไฮโดรโปนิก แบบน้ำนิ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดเวฬุวันซึ่งใช้ในการบูรณาการรูปแบบ Active Learning
สวัสดีค่ะ คุณครูปารดาสุขอาทิตย์นะคะวันนี้เราจะมาเสนอแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนของเราแหล่งที่สามนะคะ นั่นก็คือแปลงผักไฮโดรโปนิกของเรานั่นเองค่ะ แปลงผักไฮโดรโปนิกคืออะไร ถ้าอยากรู้เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ แปลงผักไฮโดรโปนิกคือการปลูกผักแบบไม่ต้องใช้ดิน แต่จะปลูกด้วยน้ำนิ่งที่ผสมกับสารละลายที่มีธาตุอาหารนะคะ พืชโดยรากแช่อยู่ในสารละลาย โดยจะมีการปลูกพืชบนแผ่นโฟม หรือวัสดุที่ลอยน้ำนั่นเองค่ะอ่ะ ถ้าอยากรู้แล้วเรามาชมกันเลยค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสายสุนีวิสุขะเป็นปราชญ์ชาวบ้าน วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการปลูกผักสลัดนะคะ ปลูกผักสลัดในน้ำนิ่ง หรือว่าผักไฮโดรโปนิก เอ่อ โดยที่เรามีอุปกรณ์นะคะ ดังนี้คือเรามีเม็ดผักนะคะ แล้วก็มีกล่องพลาสติกสำหรับเพาะเมล็ด แล้วก็มีฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำแล้วก็มีถาด มีถ้วยปลูก แล้วก็มีปุ๋ย เอ บี นะคะ แล้วก็มีกล่องโฟม ถุงพลาสติกสีดำนะคะ โดยครั้งแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการเพาะเพาะเม็ด เม็ดผักในกล่องพลาสติก แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นเป็นเวลาสองวัน หลังจากนั้นพอผักเราเริ่มออกรากเราก็จะเอามาใส่ในฟองน้ำนะคะ ซึ่งฟองน้ำก่อนที่เราจะใส่เม็ดผักลงไป เราต้องใส่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเอาเม็ดผักใส่ในฟองน้ำแล้วก็ปลูกไว้อย่างนี้ประมาณสิบถึงสิบสี่วัน หลังจากนั้นเราก็จะเอาต้นผักที่ได้นะคะ มาใส่ในในถ้วยในถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาใส่ลงในกล่องโฟม ในกล่องโฟมเราก็จะมีน้ำ แล้วก็จะมีปุ๋ยปุ๋ย เอ บี นะคะ การที่เราผสมปุ๋ย เอ บี กับน้ำก็น้ำหนึ่งลิตรใส่ปุ๋ยสามซีซี หลังจากนั้นเราก็จะเอาเอาผักเอาผักใส่ลงไปในในในถ้วยนะคะ ผักใส่ไปในถ้วย แล้วก็ใส่ไปในกล่องโฟม อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็อาจจะรดน้ำเช้าเย็น หรือรดน้ำวันละครั้งก็ได้นะคะ แล้วก็ดูน้ำในกล่องไม่ให้พร่องมาก แล้วเราก็จะรอเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะคะ สาม สามสิบวันที่จะอยู่ในกล่องโฟม แล้วก็ประมาณสิบห้าวันที่อยู่ในถาดเพาะนะคะ ระยะเวลาสี่สิบห้าวันเราก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้